สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิษณุ เผยนายกอาจจะต้องยุบสภาถ้าพรก.กู้เงิน5 แสนล้านไม่ผ่านเมื่อเวลา 8:45 น.วันที่ 27 พฤษภาคมนายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงร่างพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทรัฐบาลจะส่งให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาได้เมื่อใดว่าไม่ทราบแต่คาดว่าอาจจะส่งให้สภาบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมในช่วงวันที่ 27-28 พฤษภาคมนี้โดยสามารถพิจารณาต่อจากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งวันที่จะพิจารณาก็แล้วแต่นายชวนหลีกภัยประธานสภาจะกำหนดซึ่งความจริงพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทมีความสำคัญก่อนร่างพรบงบประมาณ 2565 ด้วยซ้ำไปเพราะในรัฐธรรมนูญใช้คำว่าเสนอในโอกาสแรกแต่เผอิญร่างพรบงบประมาณ 2565 ได้จัดคิวไว้แล้วและส่งวาระแล้วซึ่งตอนนี้เสียเวลาไปแล้ว 15 วันดังนั้นเมื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 2565 เสร็จแล้วจะพิจารณาพรก.เงินกู้เลยผู้สื่อข่าวถามว่าหากร่างพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทเข้าหลังการพิจารณาพรบงบประมาณ 2565 จะถือว่าล่าช้าหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ล่าช้าเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทางฝ่ายค้านท้วงติงมาว่าหากพิจารณากฎหมายทั้งสองฉบับติดกันจะทำให้เหลือเวลาดูรายละเอียดน้อยนายวิษณุกล่าวว่าก็ด้วยเหตุผลอันนี้หากรัฐบาลรีบส่งร่างพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทเลยจะทำให้ประธานสภาลำบากใจในการบรรจุวาระการประชุมเพราะหากส่งเร็วก็ต้องบรรจุเร็วและเมื่อบรรจุเร็วก็จะไม่ได้ทำการบ้านดังนั้นคาดว่าจะส่งไปให้สภาบรรจุในวาระภายใน 1-2 วันเมื่อบรรจุไปแล้วก็จะต่อกับร่างพรบงบประมาณ 2565 โดยสภาจะพิจารณาร่างพรบงบประมาณวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนจากนั้นจะเป็นวันหยุดหากสะดวกและพร้อมก็พิจารณาต่อในวันที่ 4 มิถุนายนได้เลยแต่ถ้าไม่พร้อมก็แล้วแต่เมื่อถามว่าคาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาร่างพรก.กู้เงิน5 แสนล้านบาทกี่วันนายวิษณุกล่าวว่าต้องให้วิปแต่ละฝ่ายตกลงกันเองจะกี่วันก็ไม่เป็นไรเพราะเรื่องวันรัฐบาลไม่ได้ไปตกลงอะไรทั้งนั้นยกตัวอย่างพรก.จำนวน2ฉบับคือพรก.แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พุทธศักราช 2564 และพรก.ให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พุทธศักราช 2564 ที่พิจารณาในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ก็ตกลงว่าจะพิจารณาวันละ1ฉบับ และจะพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 3 วัน หากพิจารณาไม่เสร็จก็สามารถต่อไปเป็น 4 วันก็ได้ หลังจากนั้นก็จะไปเจอกับร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท ก็แล้วแต่จะกี่วัน โดยผู้ชี้แจงหลักคือนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะพรก.ระบุว่าให้อำนาจกระทรวงการคลังเป็นผู้กู้เงิน ส่วนนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อาจจะไปช่วยในการชี้แจงภาพรวมเศรษฐกิจ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการผ่านหรือไม่ผ่านร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท ถือมีผลกับรัฐบาลหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าถ้าผ่านก็มีผลไม่ผ่านก็ไม่มีผล ซึ่งพรก.ที่ผ่านไปก็มีผลบังคับใช้แล้ว เพียงแต่ว่าหากสภาไม่อนุมัติหรือไม่เห็นชอบ ก็แปลว่าต้องหยุด เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากร่างพรก.กู้เงินไม่ผ่านต้องยุบสภาหรือไม่ นายวิษณุตอบว่าใช่ถูกโดยธรรมเนียม ผู้สื่อข่าวถามว่าเบื้องต้นจะไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าเสียงสสรัฐบาลยังเหนียวแน่นอยู่ นายวิษณุกล่าวว่าก็ไปถามฝ่ายค้านด้วยแล้วกันท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ